ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya นะคะ ก็ขออนุญาตก่อนต้นคลิปเลย ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆค่ะ ในที่ทุกสถานและในกาลทุกเมื่อนะคะ เป็นพรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภาษาบาลีท่านว่าโสทิเตโหตุสัพพทาค่ะนะคะ ก็ สติมาสุขเมหติคนมีสติย่อมมีความสุขนะคะ อันนี้เราได้จากคอร์ส Mindfulness Habit ของครูครูบาอาจารย์ เบื้องบนมีสิ่งใดผ่านไพ่ยานโลกจะบอกคะ โอ้ พลังแห่งความรักความเมตตาอัปปมัญญาพรหมวิหารไม่มีประมาณแผ่มาทั่วราชสากลจนท่านบอกเลยว่า เพื่อนๆ ชาวช่องชาวอบันแดนชาวเศรษฐีมีความรักความเมตตาอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ปฏิบัติ จนรู้ว่าเนี่ยเป็นคำว่าภายในค่ะ เป็นคำว่าภายในนะ คือ จริงๆก็อยากระบายสีขออนุญาตนะเพื่อน เป็นคำว่าภายใน เป็นเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตกับกายอะค่ะนะ ให้เพื่อนๆได้เห็น เห็นพลังงาน พลังงานของจิตกับกายที่ ที่แตกต่างกัน คือ พลังงานภายในเนี่ย มันมัน จริงๆแล้ว จิตกับกายเขาแยกกันหลายๆท่านน่ะทราบ หลายๆท่านก็ไปจนถึงตรงนั้นแล้ว หลายๆท่านก็ยังไม่มั่นใจ หลายๆท่านก็ฟังสืบๆต่อกันมา แต่ทั้งนี้ ไม่เกี่ยวอะไรเลย เกี่ยวแค่ว่า เราก็เป็นตัวเรานี่แหละ เราก็เป็นตัวเรา จริงๆ จริงๆ เราก็เป็นตัวเรานี่ในในในนี้ในแง่ไม่ใช่ทางธรรมนะคะ ในทางโลกนะ ทางธรรมต้องไม่มีตัวเราใช่ไหม แต่แต่คือในทางธรรมเนี่ยค่ะ ถ้าในทางธรรมเนาะ จิตกับกายเขาแยกกัน เขาแยกกัน มันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา มันคือดินน้ำลมไฟ ถึงวันหนึ่งเราก็ต้องจะละละสังขารนี้ไป สังขารที่มันเกิดดับได้นะ ก็ครูครูบาอาจารย์ก็อยากให้พิจารณาจิตกายนะ ร่างกายสัญญาสังขารวิญญาณอันนั้นเป็นสังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยง แต่วิสังขารเป็นธรรมชาติเหมือนกัน แต่เป็นธรรมชาติอีกฝั่งที่พระพุทธองค์ค้นพบไม่เกิดไม่ดับ เป็นผู้รู้ที่ไม่ใช่เรา แต่สองฝั่งนี้ เขาจะ อยู่ด้วยกัน เกิดดับได้ ไม่เกิดไม่ดับได้ มัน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 จะเกิดขึ้นสลับกันไปจนกว่าเราจะสิ้นอายุขัยค่ะนะ โอ้ยสุดยอดเลยนะ ไม่เพราะความรัก เพราะพลังงานความรักความเมตตาของเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ที่บอกว่าแผ่ไปทั่วราชสากล เคยบอกในในต้นต้นคลิป ต้นคลิปวันนี้น่าจะลงเป็นคลิปแรก บอกว่าแรงสั่นสะเทือนหรือคลื่นความถี่ของเพื่อนๆนะคะเป็นสิ่งสำคัญนะ แล้วคลื่นความถี่ของเพื่อนน่ะคือยังไงเหรอ คือการแผ่ความรักความเมตตาอัปปมัญญาแผ่ยังไงตั้งใจหรือไม่ มันมีใน inner มันมีอยู่ในเนื้อในตัวของเพื่อนๆเนี่ยค่ะนะ มันมันไม่ได้เป็นสิ่งที่มองเห็นหรอกมันพุ่งทะยานออกไปของมันเองแหละนะ มันอยู่ของมันอยู่แล้วหลายภพหลายชาติแล้วนะ เรียกว่าเป็นพลังงานที่ ที่ ถ้าตั้งใจแผ่ตั้งจิตตั้งเจตนาก็เหมือนต้นคลิปเหมือนต้นคลิปที่ชวนชวนแผ่ไปพร้อมๆกับเสียงส้อมเสียงตรงนั้นคือออกไปสู่ภายนอก บอกเลยว่าพลังงานที่ยิ่งแผ่ไปไม่มีประมาณก็ยิ่งรับกลับไม่มีประมาณ หลายคนเข้าใจว่ามันต้องแบ่งนะมันต้องแบ่งกลัวตัวเองไม่ได้รับ จริงๆอ่ะยิ่งให้ยิ่งได้เพื่อนๆเคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะยิ่งให้ยิ่งได้เนาะเพราะฉะนั้นคือ หลายๆก็เอาแบ่งแบ่งแบ่งบุญแบ่งนู่นแบ่งนั่นแบ่งนี่คือให้ก็คือให้ได้นะคะ ให้ได้มันแค่เป็นภาษาภาษาพูดเองอะค่ะจริงๆแล้วเราสามารถให้ให้ได้ไม่มีประมาณเลยค่ะนะ อ่า มันก็เป็นการฝึกจิตฝึกใจด้วยเนาะภาษาบางทีภาษาพอติดติดกับติดยึดกับภาษาภาษาบอกแบ่งแบ่งแบ่งเราก็แบ่งอยู่อย่างนั้นน่ะแต่ว่าเมื่อเราแบบให้ให้ไม่มีประมาณให้ไม่มีประมาณให้ไม่มีประมาณมันจะอยู่ในจิตใต้สำนึกเลยเนาะเพราะฉะนั้นจิตผู้ให้อะมันมีความสุขยิ่งกว่าจิตของผู้รับอีกแล้วให้โดยไม่ไม่ได้ไม่ได้ คิดตองตามแนวเหตุผลใดๆทั้งสิ้นนะคะนะมันถ้าไปยิ่งอารมณ์นั้นก็ยิ่งจะแบบเขาก็จะได้รับอย่างทั่วถึงเนาะว้ายพระพิฆเนศมาด้วยอ่ะ นะ สำลิดสำเร็จผลไม่ว่าเพื่อนจะทำอะไรคะ เรียกว่าทำอันบริสุทธิ์ที่ออกจากธาตุอันบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เนี่ยค่ะจากอริยสงสาวกของพระองค์เนี่ยค่ะนะก็ผ่านมาแผ่มาไพศาลเลยนะเนื่องจากเพื่อนๆ อืม เนี่ยมีผู้คุ้มครองมากมายเลยเป็นคนดีมีเมตตาน่ะพลังผู้มีอำนาจเหนือวิญญาณพลังงานแห่งความโชคดีของเทพเทวาคารุครูบาอาจารย์ที่เพื่อนๆเคารพนับถือ คือ มันเป็นความสุขอ่ะเป็นความสุขอ่ะ เนี่ยเห็นเด็กไหมคะเป็นความสุขอ่ะความสุขอันน่าอัศจรรย์เนาะเพราะฉะนั้นมันจะเกิดปาฏิหาริย์ต่างๆมากมาย เอ่อ เมื่อเมื่อ เพื่อนๆได้รับจากเบื้องบนเพื่อนๆให้ ให้รอบๆให้ให้ ไม่รู้ให้ให้ทั้งมนุษย์และอมนุษย์ให้ด้วยจิตเจตนาแบบ แผ่ไปให้ไพศาลเพราะฉะนั้นเบื้องบนก็จะดูแลให้เพื่อนไม่มีประมาณเหมือนกันว้าย ชุมนุมเทวดาเลย ชุมนุมเทวดาเลยสาธุสาธุค่ะขนลุกแล้ว เอ่อนะก็ตามที่บอกเลยค่ะนะ อืมสิ่งที่เพื่อนๆ ผู้ดำรงชีวิตอยู่โดยมีศีลที่บริสุทธิ์และได้พบกันไม่ว่าจะคลิปไหนเวลาใดคะ เราผู้ส่งสารกับขออนุโมทนาบุญแด่เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ในความรักความเมตตาไม่มีประมาณค่ะนะ ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆในทุกที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อ อ่า บุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมากมีบารมีพร้อมพรั่งนะคะ ถึงซึ่งมนุษย์สมบัติบริวารสมบัติทรัพย์สมบัติ สวรรค์สมบัติจักรพรรดิสมบัติและนิพพานสมบัติทั่วกันทุกท่านทุกคนเทินค่ะ สาธุนะคะ